สวัสดีครับมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว อำเภอห้วยเม็กครับผม ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ นี่ครับตรงข้ามที่ว่าการอำเภอห้วยเม็กครับ ซอย คุ้มประชานุเคราะห์ครับผม เส้นทางถนนใหญ่ครับ เลี้ยวเข้ามาเลยครับเราคุ้มประชานุเคราะห์ครับ ก็จะเห็นร้านครับ อยู่ฝั่งขวามือครับผม นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ช่วงนี้ถึงเที่ยงครับ คนกำลังหลายๆครับ เขามากิน ที่พวกข้าราชการเนี่ยเขามากินกันครับ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านครับเส้นซือ นี่ครับ ครับ ร้านต้นคูณครับผมเพราะว่า ซื้อร้านครับร้านต้นคูณก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ นี่ครับผม มาม่าสิบบาทเกาเหลา หกสิบกับร้อยหนึ่งครับ น้ำตกน้ำใสได้ครับผม ข้าวเปล่าก็มีขายครับสิบบาท ธรรมดาสี่สิบบาทพิเศษหกสิบกับร้อยหนึ่งครับ ครับน้ำซุปครับผม ครับเนี่ยตุ๋นครับแน่นอนครับเนี่ยตุ๋น เต็มหม้อเลย <laughs> งามงามครับ เส้นกับมีเส้นมาม่าพร้อมครับ อันนี้ก็ว่าจะเอา เส้นมาม่าแล้วครับผม <laughs> ผักนี่เต็มถาดเลยครับผัก รองรับลูกค้าหลายครับมันฝานไว้ครับผักบุ้งครับผักกะหล่ำปีครับ ถือว่าร้านต้นคูณเพราะว่าอยู่ใต้ต้นคูณครับนี่ครับผม อยู่ใต้ต้นคูณห่มดีครับเย็นดีครับผม แถวหน้าร้านมันครับ นี่ก็มีขนมขายครับ ขนมขายหลายอย่างฮอดกากหมูครับ กากหมูพวกขนม <laughs> พวกขนม นางเล็กแหน่ขนม นี่ครับผมหลายครับรองรับลูกค้าหลายบักพริกหลายครับ เตรียมไว้ลูกค้าครับ ลูกค้ามากินหลายอีหลีครับร้านเพิ่นครับ ครับผักบุ้งกับผักกะหล่ำปีหั่นไว้เต็มเลยครับ นี่ครับผม ครับบรรยากาศในร้านนะคนหลายอีหลีครับตอนนี้ครับเขามากินกัน คนเขาเฮ็ดงานเทศบาลก็มีครับ อยู่แถวหน่วยกู้ภัยก็มีครับ เขาเจ้าพากันมากินครับช่วงเที่ยงครับผม
มาม่า ยังลูกค้ากันเลย
ครับ เรียบร้อยครับของผมครับ นั่งกินกันครับ ผมสั่งเส้นมาม่าครับผม นี่ครับผักบริการเองครับเพิ่นว่าครับผม มักกินถั่ว บักถั่วลูกโดดครับบักพริก อืมเอาไปแล้วบักพริกก็จี้อย่างดีครับนี่ นี่ใบโหระพาครับ เพิ่นบอกว่าซิมก่อนปรุงครับเพิ่นว่าครับ ครับเนื้อตุ๋นครับ แถมเครื่องปรุงมาม่าครับสองอัน ครับผมสั่งเส้นมาม่าแต่บ่ใส่เครื่องปรุงครับใส่ปรุงแต่เครื่องปรุง พริกผงกับน้ำปลาเลยครับ น้ำส้ม ใส่ได้ครับผม ขอปรุงน้ำปลานิดหน่อยครับ น้ำซุปใส่ได้ครับแซ่บอยู่ครับผม สมกับเขาเจ้าเขามากินหลายอีหลีครับ ลองกินลูกชิ้นมันครับมันแซ่บบ่ ลูกชิ้นเนี่ย อืมชิ้นเนี่ยหยาบดีครับ เนี่ยหยาบ แซ่บใส่ได้ใส่ได้ดีครับ วางพริกลูกโดดลงไป ได้หลายหน่อยครับ มักยำกินกับพริกนะครับ มาส่งคนเหรอเลยหูจักร้านนะครับ พอดีผู้ดีมันขึ้นรถมอไซค์ผมมาครับ ผมก็ได้ค่าน้ำมันเราอยู่ แล้วเราก็ บอกนะครับ <laughs> เราก็แนะนำให้ไทยครับผม พอดีเราเป็นพี่น้องกับ ร้านนี่นะครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว คนที่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มานำผมนะครับ ส่วนมากมากินแต่เส้นมาม่าครับ ส่วนหลาย เดี๋ยวจะเปิดร้านได้ก็ต้องรอ รอช่วงบ่ายโมงครับเจ้าของร้านว่าจังมาไทยนะครับ ก็เลยต้องรอ <laughs> รอช่วงเที่ยงๆบ่ายโมง มื้อเช้าว่าสิมากินนำมื้อเช้าครับ วันนั้นเฮ็ดหยังแล้วครับ ต้มน้ำทันได้เดือดอยู่เลาว่า ก็เลยไปกิน <coughs> ลวกเนื้อก่อนครับ มื้อเช้านี้ นั่งเล่นอยู่เรือนเพิ่นนี่ครับอยู่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ หลังจากผมไปกินลวกเนื้องัวครับข้าวเช้ามื้อเช้านี้ กินแล้วก็มานั่งเล่นอยู่นี่แหละครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งท่า เพิ่นบอกครับเพิ่นบอกให้มาถ่ายให้ครับ <laughs> ก็เลยมาถ่าย ไปกินแซ่บดีครับเนื้อแน่นดีครับ เนื้อตุ๋นมันก็อ่อนดีครับ เพิ่มซอสจักหน่อยครับ เช้ามาแต่เช้าโพดครับเพิ่นเฮ็ดหยังทันแล้วตอนเนื้อตุ๋นก็ทันได้เอาลงหม้อครับ <laughs> ก็ได้เห็นเพิ่นต้มน้ำครับมื้อเช้านี้ น้องเจ้าของร้านน่ะบอก เดี๋ยวผมไปเล่นสนุกเกอร์ครับ บ้านเขาเจ้ามีสนุกเกอร์ให้คนเช่าเล่นครับ เสียเงิน จักสิอยู่ต่อพู้นแหล้วมันบอกให้อยู่ พาไปเล่นสนุกเกอร์นำกันครับ แถวนี้มีโต๊ะสนุกเกอร์เด้อครับแถวๆนี้ พี่น้องเจ้าของร้านนะครับไอ้ เลาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มานำผมครับช่วงคืนวานนั่นครับ แต่ผมออกค่าน้ำมันนำเพิ่น ครับกินก๋วยเตี๋ยวยิ้มแล้วครับคนหลายครับ โอ้จอดรถเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย มีแต่มาคนมากินก๋วยเตี๋ยวครับ ทั้งรถเก๋งรถกระบะครับเต็มเลยครับเป็นทยอยมากครับ บริเวณหน้าบ้านมันครับ นี่ครับ มันก็เปิดในบริเวณเรือนเจ้าของครับผมร้านก๋วยเตี๋ยว ที่นี่มันมี งานแกะสลักไม้พร้อมเลยครับเนี่ย โอ้ ครับอันนะพี่
กำลังแก่
<laughs> เด้ พาเบิ่งบริเวณหลังบ้านมันครับ
กำลังแก่อยู่
เดี๋ยวพามาถ่ายทำบริเวณหลังบ้านมันครับ
ว่าเตี้ยวหัวคือหัวบวม
ครับ
หัวปอเราไม่เอา
ครับบริเวณหลังบ้านครับ
ของมันกูล้มใส่หินมัน กูได้นอนเป็นอาทิตย์ว่ะเมาครับ
โอ้ปลูกต้นมะม่วงพร้อมครับผม
ครับผมมะม่วงว่าเออ
โอ้
เอามีหอดขอไก่เอาเห็ด
นี่ครับ พี่เล่าครับโอ้พากันนั่งสุขสันต์เนาะกิน
อ่า
กินผัดหมี่พร้อม <laughs> โทษหลายครับโอ้
ครับมีครับ อันนี้
ครับผม
ทำไปครับผม
ศิลปะครับผม
ครับผม
ซึ่งยังไม่ลงสีครับ
พี่
ครับ
เป็น
ไล่สดบ่เนี่ย นี่เด็กเสแพ้รุ่นแรกว่ะ
บ่ครับบ่ครับบ่แม่นครับ
อ๋อ หามันโอนเงินมาให้ที่บัญชีบ่
<laughs> ครับ
คิดว่าลูกพี่ว่า นี่เรียกได้ตะกี้ผมไป
อันนี้มีจุดมีมีมีจุดด้วยไหมเนี่ย
จุดยืนจุดยืน
ครับ
อ่ามีจุดไหม เออ
จุดยืนจุดยืน
มีจุด
จันแม่วางได้ปะ
นี่ครับเพิ่นแกะเพิ่นแกะเอาเองครับ
งามเนาะ ศิลปะ
บ้านนี้อิหยังครับ
อยู่แล้วรวยครับ
บ้านนี้ดีครับผม
บ้านนี้ดี
บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย
อยู่แล้วรวยเพิ่นแกะสลัก
ครับผม จุดสุก จุดจุดน้ำด้วยมีสุกน้ำครับผม
บ่ครับอืม
เออ
ครับอ๋อ
นี่ก็ มีป้าย
เจ้าเรียนเจ้าเจ้าเรียนไล่เรียนเทปป่ะ
เรียนครับ
มีป้าย
เจ้าเจ้าเห็นหน้าข่อยเจ้าไทยเบิ่งเลยว่า
ซุ่ม ซุ่มไก่
เด็กเสเพรุ่นแรกว่า
ฟาร์มงัวฟาร์มควาย
เจ้าสิคอมเมนต์
ครับ
ยี่เละว่ามันคุย
ครับ
ครับ
แต่ว่าเจ้านี้จะ มาหาผม
ครับฟาร์มงัวฟาร์มควายผมเฮ็ดครับผม
ครับ
สมัยเกี่ยพี่ปากลังสิต
ครับยังไม่
สิบสี่โรงหนัง
ยังไม่ทันได้เก็บรายละเอียดครับผม
เคยไปป่ะ
ครับ
เคย
เดี๋ยวผมยังจะได้เก็บรายละเอียดอีกหน่อย
เคยไปเที่ยวกรุงเทพป่ะ
ครับ
อันนี้ handmade ครับผม handmade
เก่งมัน
ครับ
ผมก็เฮ็ดทั้งที่แหละเจ้า
ใช้มืออย่างเดียวอุปกรณ์อย่างเดียวครับ
ครับ
เก่งครับต้องใส่ก็เก่งซิวอันเดียวครับ
อุปกรณ์อย่างเดียว
ครับ
โอ้ฝีมือครับว่าย่อมมันเงินแล้วว่ะ
อ่า
โอ้ท่าสีท่องเนาะเก่งเนาะ
อุปกรณ์อย่างเดียว
ครับผม
เย็นไปอยู่ไอ้หัวหนองมามันนี่เฮ็ด ไอ้ศูนย์พัฒนายังไง ศูนย์พัฒนายังกว่าอยู่หัวหนองไหม
สุขภาพ สุขภาพผู้สูง
จังว่า
ผู้สูงอายุ
อายุ
อ่า
มันกับผมเฮ็ด
ครับโอ้
ครับผมไม่ได้เฮ็ดหรอกมันเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดขายนำแม่นบ่พี่ครับ
แม่นครับผม
ผู้ใดมาสั่งก็เฮ็ดได้เนาะเออ
เฮ็ดได้ครับฟาร์มงัวฟาร์มควายฟาร์ม
ไก่ตี
ทุกฟาร์มฟาร์มไอตี
ได้มัดซุ่มไก่ชน
ครับ
ครับ
ซุ้มไก่ชน
เจ้าตาพวกเราถึง
ครับ
อืม
เจียวยังได้ก็ได้ทุกอย่าง
ตัว เอาตัวนู่นตัวร่อง
ตัวเบ้าตัวโน่นตัว
อันนี้ผมเฮ็ดตัวร่องครับผม
ครับ
คือว่าผม
อันนี้ตัวร่อง
อืม
ผม ผมการันตีได้ว่าฝีมือ เห็นบ่สุ่มไก่มันเฮ็ดในหน้าบ้านเห็นบ่
ครับผม
อ่าครับมันเฮ็ดได้อีหลีเด้
อืม
ไก่เป็นตัวพุ่นแล้วเนาะ
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดอันนี้ครับเฮ็ดเฮ็ดเป็นอาชีพเจ้าของเลยครับอัน
เก่งครับ
มันเป็น
เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับ <laughs> ถ้า
อ๋อเป็นงาน อดิเรก
ครับ
เนี่ยอาชีพอาชีพก็ว่าได้เพราะว่า
เสียบ่
อุปกรณ์ผมบ่หลาย
ครับถ้า
เสียบ่
บ่เลยตั้งเป็นหอจกบ่ได้
บ่ได้เขียนเด้
ครับถ้าถ้าท่านผู้ชมสงสงสัย
ตอกเองเลยนี่
อ๋อ
ว้าเงินบ่
ถ้าถ้าเพิ่นอยากถาม
เก่งครับเก่งแน่เรา
อ๋อถามได้ครับผม
<laughs> ถ้าผู้ใดอยากได้มาสอบถามเพิ่นได้ครับพี่
ได้ครับ
ได้ครับ
สอบสอบถามเพิ่นได้ครับผู้ใดชอบแนวนี้ครับ
งาม
สามารถที่มาเบิ่งมันเฮ็ดมาฝึกมาเรียนได้คือกันครับ
เจ้าเห็นเจ้าเห็นนะ มันท่าสแลกมันลงสีท่องนี่เจ้าสีเงิน
ฝึก ครับ
งามแฮง
นี่ล่ะที่หายากที่สุดครับจากในอำเภอยางตลาดผมได้แท้ก็งานที่ก็
แฮนเมดแฮนเมดแฮนเมด ลูกพี่ที่บ่ฟัง
หายาก
handmade ครับ
เจ้าเห็นมันท่าสีท่องได้ล่องลงล่อง ไม่สัวสิมันไหลเนาะเอาไอ้เงี้ยจัง
นี่ครับกีตาร์เว้ยนี่ นี่ครับ <laughs> พี่คนนี้ครับเราขึ้นรถมานำผมครับ <laughs> ผมเอาค่าน้ำมันเรามาขึ้นนี่ <laughs> ครับผม ครับ
ขอบคุณน้องหลายๆอยู่ครับ
ผมก็กลับบ้านค่ำมื้อคืนนี่ครับ <laughs> ครับเพิ่นบ่มีรถกลับผมก็มาส่งเราค่าน้ำมันเรามื้อคืนได้นำเพิ่นสองร้อยห้าสิบบาทครับมาส่งเราอยู่นี่ครับอยู่อำเภอห้วยเม็กเนี่ยครับ
บ่ได้น้องผมก็บ่มาฮอดบ้านคือกันแหละครับ
ห่างจากบ้านผมประมาณยี่สิบกิโล ครับ
เห็นเบิดเด้
อยู่ ตาเธอนาคนดี
โอ้นอนหมดขึ้นเลยแม่
ตรงนี้
เอาเอาออกไปพระเดจรน้ำเนี่ยนะ
เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ
แต่เราสองคน
ให้คอยปลอบ
เอาหนังสือเพลงเอามาอยู่ดิล่ะ นั่น
ผ่านงาน
ผ่านคนสับสนหลายความบาง
บางเวลาต้องการสักคน
ต้องการในสักคน
ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย
ความรัก งดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคย
โหยหาความรักไม่เคยพอ
อยาก
อยาก เคียงข้างอย่างนี้